ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดสุบรรณนิมิตรครับ ซึ่งที่นี่เองก็เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดชุมพรของเรานะครับ ซึ่งเทศบาลเมืองชุมพรเองนะครับ ก็ได้นำงบประมาณมาปรับปรุงศาลานะครับ เพื่อที่จะทำเป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับ มาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งอาคารก็อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทำอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปถาม ช่างที่รับผิดชอบโครงการนี้กันเลยครับ ไปเลย พี่มนตรีครับ ครับแล้วที่โครงการที่เราจะทำนี้มีทำอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับอาคารนี้นะครับ
มีเอ่อรื้อหลังคาเก่าออก
ครับ
เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ต่อต่อต่อหลังคาเป็นหลังคาโดมข้างหน้า
เป็นหลังคาโดม
เปลี่ยนหลังคา
อืม ก็คือเปลี่ยนหลังคาเก่าตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีต่อที่เป็นหลังคาโดมยื่นออกไปทางโน้นนะครับ
ต่อหลังคา
ที่จะเห็นก็คือที่จุดบริเวณถนนที่เราเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่ลักษณะหลังคาเนี่ยหลังคาโดมนี่เป็นใช้เป็นอะไรฮะตัวนี้
เอ่อหลังคาไม่ใช่อย่างนี้ครับ
เป็นเมทัลชีตนะครับอ่าเมทัลชีต ก็ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเมทัลชีตเป็นยังไงก็คือจะเหมือนสังกะสีแต่ไม่ใช่สังกะสีฮะจะเป็น
จะหนากว่า
จะหนากว่านะครับ เป็นลอนใหญ่ๆนะฮะที่ใช้ในโรงงานนะครับ แล้วก็
กันร้อนนะครับ
กันร้อนได้ด้วยนะครับ ก็จะดีกว่าสังกะสีนั่นเองครับผม แล้วก็จะมีปรับปรุงห้องน้ำด้านหลังด้วยนะครับ เราใช้โครงสร้างเดิมหรือว่ามีการมีการ
ใช้โครงสร้างเดิมค่ะแต่ว่าเพิ่มเพิ่มหลังคาออกมานิดนึงค่ะ
เพิ่มโครงสร้างใหม่ไหมฮะ
แล้วก็เปลี่ยนชุดชุดประตู เปลี่ยนอุปกรณ์ห้องน้ำข้างในอะ
ครับ ครับก็ก็ก็คือเป็นการรีโนเวทคือก็คือทำปรับปรุงเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ขยายหลังคาออกมาอีก
ที่ก่อสร้างใหม่ก็ที่เราไปถึงถนนทางเข้าวัดเนาะ
โล่งนี่หมายถึงว่าจะ
ไม่มีอะไรไม่ได้กันอะไรโล่ง
หมายหมายความว่านี่คือหมายจะเจาะใช่ไหมครับเนี่ยผนังปูนที่เราเห็นเนี่ย
ยังไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ หลังคานี่เราเราลื้อเราลื้อตรงนี้ออก เราเราเรา
ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ฮะหมายความว่าจะมีต่อมาตรงนี้ด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
ต่อจะงอยมาตรงนี้นะฮะ
ใช่
อ๋อ
อาคารเดิม
นี่ครับนี่เป็นพื้น
ครับ
เนี่ยอาคารเดิม
อาคารเดิม
อ่านี่อาคารเดิมอ่าโอเค
นี่คือแนวอาคารเดิม
ครับ
นี่ส่วนที่ต่อ
ครับ
ส่วนที่ต่อ
อืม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 
ถนนอยู่นี่
ครับ เดิมนะครับแล้วก็เมื่อกี้ทางเดินนี่ถนนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราเดินเข้ามาตรงนี้กัน ตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีขยายเข้ามาเป็นอาคารตรงนี้
ครับเป็นหลังคาคลุม
เป็นเป็นหลังคาใช่ไหมครับโปร่งๆนะครับ
ครับ ครับ
มาถึงตรงนี้ด้วย นะครับ โอเค ก็คือก็จะเป็นภาพด้านบนที่มีหลังคาก็คือจะเป็นอัน อันไหนเอ่ยที่มีหลังคาอันนี้
ครับ
นี่ นี่ครับ ก็ นี่คือเป็นภาพที่มีหลังคาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ที่เรายืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือโล่งๆอยู่ตรงนี้ยังไม่มีอะไร นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะมีหลังคาก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ได้นะครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเคตรงนี้ก็คือห้องน้ำ
ค่ะ
อ่า น่าจะ ตามนี้เข้าใจแล้วล่ะ
อันนี้รูปด้านรูปด้านครับ
ส่วนรูปรูปภาพ อืม รูปด้านรูปด้าน ให้รูปด้านนี่มองจากฝั่งไหนครับเนี่ย
อัน อันนี้จะง่ายกว่า
อ่า
อันนี้จะง่ายกว่า
อันนี้คือส่วน
ส่วนที่
ครับ
แบบ
นี่ส่วนที่ขยายออกมา
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงตรงตรงนี้นะครับที่หลังคาที่ยื่นอ่าตรงนี้นะครับ
อันอันนี้อันนี้คือส่วนนี้ ส่วนนี้
ตรงบริเวณนี้
ครับ
ตรงหน้าเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือตรงนี้
ครับ ครับ
อ่า ใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หรือหรือหรือว่าอันนี้คือส่วนที่จะเจาะทะลุตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ ส่วนส่วนนี้ครับส่วนนี้ส่วนข้างหน้าครับส่วนข้างหน้า
อืมครับนี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการออกพื้นที่สำรวจนะครับในการปรับปรุงทั้งถนนคลองท่อระบายน้ำคันกันดินคลองชุมพร ที่ในพื้นที่ที่เราลงไปมาสักครู่หนึ่งจนมาสุดท้ายที่นี่เองก็อยู่ที่วัด สุบรรณนิมิตรวัดสุบรรณนิมิตรนะครับซึ่งที่นี่เองเราก็อย่างที่เราพูดไปแล้วครับเมื่อกี้นี้เราจะมาปรับปรุงในส่วนของอาคารศาลาเนี่ยนะครับเพื่อจะให้เป็นอาคารศาลาอเนกประสงค์นะครับใช้งานได้หลากหลายทั้งห้องน้ำทั้งหลังคายื่นมาต่างๆนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเทศบาลเมืองชุมพรครับแล้วก็พี่ๆที่พาเรานั้นออกมาสำรวจพื้นที่กันนะครับแล้วก็ ขอบคุณผู้บริหารครับที่ได้นำสิ่งดีๆนะครับมาสู่ชุมชนของเรานะครับในเขตเทศบาลเมืองชุมพรเอาละครับรายการข่าวร่วมของเราวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ไปครับ